Kingpin โยกนะครับ นี่โยกแบบนี้เลยของมั่วเลยนะ สวัสดีครับ พบกับผมเกรียนใหม่ในช่วงเกรียนหัดแฮกกันอีกแล้วนะครับผม และวันนี้นะครับ ผมจะมาแฮกวิธีการซ่อม Kingpin นะครับ ด้วยนี่น้ำอัดลมนะครับ ใครที่มีปัญหา Kingpin หลวม Kingpin โยกนะครับ นี่โยกแบบนี้เลยของผม ผมก็ยังไม่เคยทำนะ ก็คือไปดูสูตรจากอินเทอร์เน็ตมานั่นแหละ แล้วก็ว่าจะมาลองทำดูนะ ว่ามันจะใช้ได้ผลจริงไหมนะ เดี๋ยวไปลองทำกันเลยดีกว่าโอ้โห เยอะเหมือนกันเว้ยอ๋อแน่นเลย อ่ะ หมดแล้ว วิธีที่เขาบอกกันในเน็ตก็คือนะครับ ตัดกระป๋องนี่นะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องนี้ครับ ช่องว่างระหว่าง Kingpin ครับเวลาตัดก็ระวังหน่อยนะครับ มันค่อนข้างคมนะครับ ตัวอลูมิเนียม ผมก็ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหนนะ นี่คือมั่วเอาเลยนะ ตัดเอามั่วๆเลยนะ อ่ะ ได้มาแล้ว ประมาณนี้ สอดเข้าไปเลยนะ หามุมก่อนเฮ้ย ลงไปแล้วครับนี่คือมันน่าจะยาวไปนะ เอาขึ้นมาใหม่ เหลือขนาดประมาณ สองคูณหนึ่งเซนละ อ่ะ ลงไปสนิทหายไปเลย แต่ก็มันก็ยังโยกได้อยู่นะ อาจจะต้องเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ตัดอีกชิ้นหนึ่ง
ตอนนี้ใส่ไปสองชิ้นละ ครบรอบพอดีเลยครับ แต่ว่ามันยังขยับได้อยู่นิดนึง แต่คือน้อยลงมากครับ เกือบจะ perfect เลยอะ อยากจะทำให้มัน perfect เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะยัดลงไปได้ไหมนะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้คือ แน่นสนิทเลยนะ ขยับไม่ได้เลย เทียบกับตอนแรก ผมว่า work นะวิธีเนี้ย เดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูแล้วก็ไม่รู้ความคงทนมาเท่าไหร่นะครับ คือจริงๆมันก็มีหลายสูตรหลายวิธีนะ มันแล้วแต่ว่าจะซ่อมแบบไหน แต่ว่าวิธีเนี้ยผมว่า ง่ายแล้วก็ประหยัดที่สุดนะ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมอ่ะ กระป๋องอะไรก็ได้ มันจะบางๆ แล้วเป็นอลูมิเนียมนะ ไม่เป็นสนิม อย่าไปใช้กระป๋องกาแฟนะ กระป๋องกาแฟมันเป็นเหล็ก มันมีโอกาสเป็นสนิมได้ แล้วมันหนา อันนี้มันบางนะ ถ้ามันไม่พอเราก็แบบสอดเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะครับ ตัวเนี้ย แน่นเลย ไม่ขยับเลย แค่นี้ก็พร้อมที่จะเอาออกไปเล่นได้แล้ว ประกอบคืนเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเกรียนสุดตีนให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการปรับแต่งบอร์ดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
เอาละครับ เดี๋ยวมาเช็คดูสภาพหลังจากเล่นไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ โยกอยู่ไหม โยกอยู่ไหม หลังจากเล่นไปหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มโยกใหม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ธรรมดานะ ของซ่อมนะ ไม่ได้ของใหม่ มันก็ได้ประมาณนี้ แต่เราก็สามารถ ซ่อมเพิ่มไปอีกได้นะครับ ให้มันแน่นไปอีกได้ เพราะครั้งที่แล้วมันแบบ ใส่ด้วยมือนะ หลวมๆ มันก็อาจจะโดนเบียดเบียดไปได้ครับ เบียดเบียดไปเรื่อยๆได้ มันก็เลยกลับมาโยกใหม่ แต่ก็น้อยกว่าครั้งแรกที่ผมโยกให้ดูในต้นคลิปนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปซ่อมต่ออีกทีหนึ่ง